เดี๋ยวดาราที่ออกคลิปมั้งเถอะนะ
อืม
ตีก็เนี่ยนะดาราออกกล้อง
เราตีก่อนเด้อ พ่อใหญ่เพิ่นสิบอกเลข
ประวัติเอาบ่ประวัติ บ่ได้คลิปเด้
เลขหยังล่ะพ่อใหญ่เลขฝันบ่
เลขฝันเลขฝัน
เอาเลยเนาะ
อ๋อ
หนึ่งสองอ่ะ
อ้าวเลขฝันเพิ่นมาฟังเบิ่ง
เลขฝัน
ยังไง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ลุงัยัง
บ
สวัสดีค่ะ
พ่อสั่นพ่อสั่นนะครับ
พอสัน
พระสั้น
อ๋อครับ
พ่อสั่น
พ่อสั่น
เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นถือหลาย
ถือ
ถือหลายส่ำใดเนาะ
ทั้งล่างทั้งบนด้วย
งวดที่แล้วได้เลขหยังพ่อ
ได้09กับ87นั่นล่ะ
โอ้บนล่างเลย
ได้น้ำเพิ่นบนล่างเลย
อย่า
ดวงดีเติบอยู่
วันนี้ก็เลยมาตามต่อเนาะ
แมน
ครับ
ฝันมาจังไดคือได้เลขสองตัวไปจังสันพ่อ
ฮะ
ฝันว่าจังไดคือได้เลขสองตัว
ฝันว่าได้ขับรถเจ้าของเองละไปหาพี่หาน้อง ทางสุรินทร์เฮา
อ๋อครับ ได้เลข
ไปฮอดเพิ่นก็ซื้อเนี่ยซื้อเหล้าเบียร์มาเลี้ยงโอ้ยเมากันว่าซั่นฟ้อนเนี่ยฟ้อนเนี่ยว่าซั่นว่า
ครับ ครับ ก็เลยมาเอ้าเรางวดนี้ล่ะได้จังไดพ่อ
งวดนี้ล่ะฝันเป็นซั่นละฝันว่า
อ๋อ
พยายามพี่ยามน้องละ
ครับ
เรียกก็ท้ายรถก็5217นั่นละ แบ่งก็
5217
5217
อ๋อ
ครับ
ได้แค่นั้นตั
พ่อใหญ่เนี่ยถือมาตลอดมั้งครับ
ดออกมาจังได
เฮาก็แล้วแต่ดวงผู้ใดแล้วสิตัดเอาไปจังใดกัน
อ๋อ
แต่โตมันมักกับ17นั่นแหละ
โอ
ตัวท้ายมันนั่น้ละ
17เลยปกติก็ซื้อเลขท้าย
ครับ แมน
17เพิ่นให้ 17ตัวเดียว
7 17ตัวเดียวเลย
พ่อใหญ่สั่นเพิ่นว่า เอ้า
ทุ่มเลยทุ่มเลย
ฮะ
พ่อใหญ่สัน
ทุ่มเลย
<laughs> ฮะ
ถือมาตลอดเลยมาเจ้าน่ะ
มาตลอดเลย
ถูกตลอดถูกทุกงวดบ่ค่ะ ถูกทุกงวด
ถือ
ถือ
บ่
ทุกงวดบ่พ่อใหญ่
น้ำเพื่อนทุกงวดละ
โอ
ถังว่าถือหลายเขาทุนมันหน่อย
้ อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
ทุนมาหลายคือเพื่อน
ถือมาตลอดปีเลย
แมน
โอ้ แต่ว่างวดนี้ได้ข่าวว่าให้บ่จักโตแม่นบ่พ่อใหญ่
บ่ให้ซ้ำนี่ละบ่ให้หลายตัวหรอก
ครับมีตัวใด
หลายตัวมันยุ่งยาก
ครับมีตัวใดแน่นอพ่อใหญ่
มีเจ็ดนะ
17
ครับ
เพิ่นมัก 17
กับตัวใดอีกแน่พ่อใหญ่
17กับไอ้52
กับ52
แมน
อ๋อ10
สามตัวบ่มีตัดบ่พ่อ สามตัวมีตัดอยู่บ่จ้ะ
สามตัวบ่ตัดเอาเต็มๆไปเลย
อ๋อ
ให้มันถือให้มันเป๊ะเลย
อ๋อ
อ๋อเป๊ะเลย
อ่ะ
บอกความฝันให้ฟังอีกจักรอบหนึงนะ
ฮะ ของฝันบ่
ค่ะ
ฝันก็ได้ขับรถออกจากบ้านเฮานี่ล่ะพุ่นน่ะไปยามพี่น้องอยู่สุรินทร์พุ่น
โอ้เอ้าพี่น้องอยู่สุรินทร์พุ่นบ่
แม่นพี่น้องอยู่สุรินทร์ มันก็ไปฮอดมันก็ซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้อเนี่ยงัวมาลาบสู่กิน
ลูกกินอีกแล้วบัด
กินเมาเอ้ยฟ้อนกันเหมือนม่วนหลาย <laughs> ม่วนคัก
ถ้าฝันแบบนี้เป็นจังได๋พ่อใหญ่มันมักสิเข้า
ฝันแบบนี้มันมักสิถูกเด้
โอ้
มันเป๊ะโอด
เป๊ะโลด
บ่เพี้ยนเลยนะ
บ่
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
เคลื่อนเลยฝันว่าได้ขับรถออกจากบ้านแล้วได้ไปกินลาบกินกับก้อยเนาะ
ครับ
แม่น
กินข้าวกินน้ำ
อ่ะเลขตัวใดนะเนาะพ่อใหญ่สู้ให้เพิ่นเบิ่ง
อ่ะคุณพ่อเขียนแล้วนี่
นี่ก็
แหน่เพิ่นเขียนเรียบร้อยแล้วตัวนี้บ่
นี่ละเขียนให้แล้วละนี่อ่ะ
โอ้มี217แล้วก็
อ่ะ
217
17แล้วก็64เนาะ
เอาลงต่ำๆหน่อยพ่อ
64
แต่ว่าความฝันก็คือ
เออเอาเพียงหน้าอึกนั่นเออ
เลขเพิ่นให้ก็คือเลขเลี่ยงไว้จังซั่นเลยบ่5 52กับ17
52 กับ 17
เพิ่นว่ามีห้ามีสองมีหนึ่งมีเจ็ด
อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้คือทะเบียนรถเนาะ
แม่นครับทะเบียนรถ
อ่ะก็ขอบคุณพ่อใหญ่สั่นหลายเนาะ
พ่อ สัน
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับ
พ่อสันพ่อสัน
ครับขอบคุณคร
ผมขอบคุณครับ
ครับ คัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ผม
ความฝันนะ